อ้าวกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็วันนี้เรามาจัดนะครับเจ้าโคโมโดนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรอก jig ในตำนานอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นสาย jigging นะครับก็น่าจะรู้จักเจ้าโอคุม่าโคโมโดนะครับ ความจริงเนี่ยรอบนี้ผมจะต้องขาย ห้าพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับซึ่งบริษัทเขากำหนดมานะครับแต่ผมคิดว่า ผมขอจัดให้ช่วงปีใหม่แล้วกันนะครับถ้าหลังจากปีใหม่เนี่ยผมก็จะขาย ห้าพันห้าร้อย แล้วนะครับ รอบนี้ผมจัดให้โปรเดิมแล้วกันนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับกับเจ้าโอคุม่าโคโมโดนะครับ ตัวนี้ทำไมมันถึงเทพนะครับตัวนี้เป็นชุดเฟืองสแตนเลสทั้งชุดนะครับมาพร้อมกับลูกปืนกันน้ำเค็มเจ็ดตลับนะครับแล้วก็ใส่แขน handle jig มาให้เรียบร้อยพลังเบรกนี่หายห่วงครับ และข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีกิ๊กเสียงครับนี่รอกหยดน้ำมีกิ๊กเสียงนะครับตัวเดียวตอนนี้ที่หาได้เลยนะครับนี่ ลูกค้าผมนี่พวกสิงคโปร์นี่มันเอาไปตกปลาบึกกันเลยนะครับเห็นมันตัวเล็กแค่นี้นะครับ มันเอาเข้าไปตกปลาบึกบึงสำราญนะครับผมก็ไม่รู้จิตใจเขาทำด้วยอะไรนะครับใส่ พี อี สาม พี อี สี่ นะครับเข้าไปตกปลาบึกกัน นะเล่นได้ครับลูกค้าผมเล่นช่อนทะเลไซส์ใหญ่ๆนี่ก็เล่นกันมาแล้วครับโอ้โหไซส์ยี่สิบโลนี่ก็อัดกันแบบมันๆครับ ตัวนี้ใส่ พี อี สอง ได้ประมาณสามร้อยเมตรนะครับตัวนี้ใส่ได้ประมาณสามร้อยเมตรเลยนะครับฉะนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับลูกค้าที่ออกไปหลักแก๊สนะครับไปอันดามันนะครับชายล่องนะครับ อ่าหรือไปพม่านะครับแต่ไม่รู้ช่วงนี้เขาให้ออกหรือยังนะครับ ลุยได้เลยครับตัวนี้ใส่ พี สอง ก็ได้ พี สอง ได้สามร้อยเมตร พี สาม ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบนะครับมีกิ๊กเสียงนะครับเผื่อว่าจิกเบื่อ นะเราจิกช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับพอช่วงกลางวันมันร้อนนะครับหรือไม่ได้เข้ากองแล้วก็ลอยสายอินทรีได้นะครับหรือตกหน้าดินได้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง นะครับ กลับมากรุงเทพเบื่อๆก็เอาไปเล่นสวายได้ครับปลาบึกก็โดนได้นะครับลูกค้าผมนี่งัดกันมาแล้วครับสบายๆเลย นะก็จัดราคาโปรเดิมให้นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะครับรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าแอดมินเขาบอกว่าขอเอาอะไรมาลดหน่อยช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีของนะครับมีแต่ของปรับราคาขึ้นนะครับไม่มีใครปรับราคาลงเลยนะครับแต่ว่าร้านหทัยจัดให้ครับปรับราคาลงให้นะครับจาก ห้าพันห้าร้อย นะครับคือความจริงถ้าขายราคาบริษัทเนี่ย คือราคาเปิดตัวเมืองนอกนี่มัน เจ็ดพัน นะครับแต่บริษัทให้ขาย ห้าพันห้าร้อย นะครับแต่ผมคิดว่า อ้าว มันปีโควิดนะแล้วก็ช่วยๆกันนะครับบางคนมีแผนที่จะต้องออกไปตกและจำเป็นต้องใช้รอกจิกนะครับก็ผมจัดให้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่งห้าสิบ บาทคุณจะซื้อสองตัวสามตัวก็ค่าส่งห้าสิบนะครับ มีนะครับฝั่งชุมพรนะครับฝั่งระนองนี่ซื้อผมห้าตัวเลยนะครับน่าจะเป็นแฟนคลับคงตามหาไม่ได้ แต่เขาบอกว่าแถวนู้นก็ยัง ห้าพันห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย อยู่เลยนะครับก็แล้วแต่ นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากจัดรีบจัด ผมมีทั้งหมดข้างซ้ายขวา สิบ ตัวนะครับ ก็จัดให้ละกัน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ครอปรูปให้ติดชื่อสินค้านะครับ หรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ หรือใครเล่น Line นะ ผมทิ้งลิงก์ Line แอดเอาไว้ให้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ ก่อนที่จะหมดนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันหายากนะครับ ตัวนี้ต้องจองนะครับ ถึงจะมานะครับ นะ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับ